สวัสดีครับผม ผมนายวอนทีนฮะ จากขบวนการบ้าเป็ดเป็ดบ้านั่นเองครับ กลับมาอีกครั้งฮะกับ StarCraft Legacy of the Void นะฮะ ในส่วนของ Prologue ซึ่งเป็น part ที่ สาม แล้ว น่าจะเป็น part สุดท้าย เพราะว่าผมแอบไปดูมานะฮะ ดูตัวอย่างมาเล็กน้อยนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับผม จากความเดิมตอนที่แล้วคือเราบุกไปถึงหน้าวัดใช่ไหมฮะ วัดแห่งหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะเป็นตัวที่กุมความลับของเรื่องคำทำนายอยู่ ตอนนี้เราต้องเข้าไปในตัววัดแล้วฮะ เพื่อไปดูว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเอมอนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนและยังไงบ้างนะครับสำหรับคำทำนายชิ้นสุดท้ายที่ตัวของซาราทูนั้นตามหาอยู่ ระหว่างนี้ก็รอโหลดกันนิดนึงนะฮะ ใครที่ชื่นชอบหรือว่ามีเทคนิคพิเศษสามารถพูดคุยกันได้นะในส่วนของ YouTube เนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยฮะ เพราะว่าผมก็ยังต้องพัฒนาในการเล่นอีกเยอะนะฮะ เพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานพอสมควร มา เนื้อเรื่องมาแล้ว
High Lord,
เออท่าน เขเทพเจ้า
intruders breached the temple.
ตอนนี้มีผู้บุกรุกเข้ามา
They will be upon us shortly.
ในวัดน่ะ ตอนนี้มันจะถึงเราในไม่ช้าแล้ว
Seal the access way.
ปิดทางเข้าออกซะ
I will contact the Master.
ข้าจะติดต่อเจ้านายของเรา
As the blade of Amon will.
ตามคำสั่งของท่านเอมอนเลยจ้า โอเคฮะ เนื้อเรื่องตอนนี้จะเป็นยังไงฮะ ดูกัน ซาราทู
Zeratul, the Tal'Darim are retaliating.
ทาดาลินตอนนี้ก็ทำการแยกย้ายแล้ว
Hybrid are assaulting our forces.
ไฮบริดตอนนี้ก็ทำการ
Have you made it into the temple safely?
ที่จะ บุกกองทัพของเรา
Indeed,
ได้เลย
but the accessway has been sealed.
ตอนนี้ทางออกเข้าออกโดนปิดแล้ว
The Tal'Darim likely suspect an intrusion.
ทาดาลีน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะว่ามีใครบุกรุกเข้ามา
My Templar are engaged with the enemy.
ตอนนี้ เทมปลาเนี่ยกำลังต่อสู้กับผู้ ศัตรูอยู่
You will have to continue on alone for now.
ตอนนี้ อายอ่ะต้องลุยไปคนเดียวก่อนนะ
I will do my best to monitor your movements.
และ ฉันจะคอยช่วยห่างๆเอง
Warriors, we must press on.
นักรบ ตอนนี้เราต้องบุกต่อ ไป
The fate of our galaxy depends on it.
โชคชะตาแห่งกาแล็กซี่อยู่ในมือของเราแล้วตอนนี้ โอเคฮะ สรุปแล้วก็คือทาริสนี่ไม่สามารถช่วยเราได้นั่นเองนะฮะ
Aiur will be restored.
เราต้องลุยในนี้กันเองครับผม
My allegiance is yours.
โอเค เดี๋ยวผมขอนิดนึงครับผม ทำการ set hotkey แป๊บ
You require my Shozak Maknul.
ชาลัสมักนู
Deliver these unbelievers unto the void.
นี่เลยฮะ
Arudin Rashaga. Force fields. We will have to blink through.
โอเค เป็นไงล่ะแหลมปะล่ะ
I will be redeemed.
ตอนนี้ก็จัดการครับผม ฆ่ามาก่อนฮะ
Glory to the First.
เอ้ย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 อย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออกมา อย่าเพิ่งออกมา ไม่ออก ไม่ออก ตายซะ นี่ไง นี่ไง ไปไหน
Oblivion descends.
ไปไหน ไปไหน รู้จักเปล่าซาราทูน่ะ เออ ขออีกทีน่ะ เออ ตายซะ
There is much to answer.
ต้องฆ่าสองตัวนี้ก่อนสินะ แล้วค่อยลุยเดี่ยวออกไป ได้เลยจ้ะ
Sukdasha.
I am the voice of the eclipse.
มาเลยจ้ะ
Why? It shall be as you say.
มาจ้ะ มา จ้ะ มาจ้ะ โอ้ยเจ็บ
Entreat
โอ้โอ้โอ้
We move.
เดี๋ยวขอ เคลียร์นี่ก่อนแล้วกัน
My burden.
We are one with the shadows.
I will
มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะโอเค
You address me?
เร็วเข้าสิเออ ตอนนี้ผมก็ลุยก่อนฮะ
Be as you say. Very well.
นี่ไงโอเค โอ้โหร้ายมากเลยเจ็บเจ็บ เจ็บจ้ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปได้อีกหนึ่งเปราะครับ
I will be
มาดูกันดีกว่าฮะว่ายังไงกันต่อ ทางออกอ๋ออยู่นี่ครับมาทางนี้เลย
my... That photon cannon will reveal my presence. But if I enshroud us in void armor,
โอเค
we will be protected from its assault.
มันบอกว่า
Weigh heavily.
โอเคฮะ เราต้องลุยครับผมแบบนี้ต้องลุยครับผมลุยลุย เรามีเกราะซาราทูมีเกราะก็จัดให้ฮะ skill กด V ที่มีเกราะนี่เองอย่างนี้นี่เองมา
We must not hesitate.
ต่อไปฮะตอนนี้ ฆ่ามาเลยฮะทุกคน
I will...
โอ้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 
An immortal! A single shadow strike should eliminate it.
นี่เลยจ้ะ
Slay it quickly, before it tears through your stalkers.
มาเลยจ้ะ
On.
We are one with the shadow.
ขอตีนี่ก่อนนะจ๊ะ
You require my skill.
มานี่กันเลยจ้ะ โอเค
You address me?
เรียบร้อยฮะ ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะอ่ะอ่ะพูดตามตรง
En Arudin Rashagal.
ทางไหนฮะโอ้ตรงนี้
The Tal'Darim have constructed anti-air cannons on the temple ramparts. Destroy them, Zeratul, and I can send you reinforcements.
นี่เลย จ้ะ ขอตีก่อนครับนี่เลย โอเค เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วรีบยิงก่อนเร็ว เรียบร้อยครับ
I will fulfill
ทีนี้เรารีบจัดการก่อน
calling.
เขาบอกว่าให้เรารีบจัดการเราก็จัดการเลยสิเออเออเข้าไปฮะ
I
ยัดเข้าให้ มานี่มา แตกสิ อ่ามาแล้วฮะ
N
Well done.
ทำได้ดี มากตอนนี้กำลังส่งกำลังเสริม
I am sending you reinforcements now.
ให้แล้ว มาเลยจ้ะขอหน่อย
In the service of Aiur.
มีตัวอะไรบ้างเอ่ย
N
Stalker อย่างเดียวเลยดีมาก
Here.
Stalker มีแปดซาราทูหนึ่งโอเค ถือว่ากำลังดีนะฮะ
I will be redeemed. We must not hesitate.
น่าจะไปข้างบนต่อฮะตอนนี้ ใช่ใช่ไปข้างบนต่อ
A hybrid! My shadow strike shall be your undoing, abomination.
โอ้โห แม่เจ้า ตอนนี้ต้องขอจังหวะผมขอดูเรื่อง skill นิดนึงนะฮะ เข้าไปเสร็จปุ๊บบวก V เสร็จแล้วเข้าไปอันนั้นต่อ โอเค ลุยพร้อม ยิงฮะ
My allegiance.
โอเคครับผม ลุยตรงที่เลย นี่ครับ อ่ะ ถอยก่อนถอยก่อนโอ๊ยเจ็บเจ็บโอเค ตอนนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆฮะ
I sense an observer overhead.
โอ้โห
It will reveal my presence.
โอ้โห
We should navigate around.
นี่ไง อ้าแม่เจ้าแม่เจ้าโดนยิงฟรี
Glory. You address me?
ลืมดูไปเลย ผมขอดูสองทางนิดนึงนะฮะ
Shozak Maknul?
โอ้โหแต่ละตัว
My allegiance is yours.
ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย โอเคฮะ
The scales will be balanced.
จัดไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆเออตายสิ เออ แล้วก็ค่อยๆขยับมาฮะตอนนี้
I will fulfill.
Cold is the void. We move unseen.
โอเคฮะ
We are one.
I will erase the demons of the past.
โอเคเพิ่มพลัง
My burdens weigh.
ดีฮะตีโอเค อันนี้หลบนี่ก่อนนะฮะ
N.
I am the voice of the eclipse.
มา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 โอ้ยอย่าให้มันเห็นเชียวนะ
Shozak Maknul.
ให้เห็นนี่เงือบเลยนะอู้ไฮบริดครับ skill มาหรือยัง พร้อมนะในสาม สอง หนึ่ง
We must not hesitate.
นี่ไงฮะโอเคเรียบร้อย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
Honor commands.
โอ้โหเดี๋ยวทางเชื่อมฮะอยู่นิ่งๆก่อนเลยรอโหลดนิดนึงฮะตอนนี้รอโหลดพลังครับ
I will erase the demons of the past.
ในอีกสาม สองมา นี่เลยจ้ะโอเค
I will fulfill my calling.
มาสิมา สิมา ตอนนี้ผมก็รอเรื่องพลังนะฮะเพราะว่า
En Harudim Rashagal.
ผมรู้สึกว่าต้องรอครับผม อืม มาลุย
The Nerazim must proceed no further.
มาเลยจ้ะ เรียบร้อยโอ้โหเกราะซา ราทูนี่ดีมาก
I believe another of the Tal'Darim's cannons lies ahead.
พูดจริง
My allegiance is yours.
ตอน นี้นี่ที่ ทำพิธีของอยู่ข้างหน้าแล้วโอเค
Honor commands.
เกิดอะไรขึ้นครับ
This alcove overlooks the central chamber.
โอ้นั่นมันส่วนกลาง ของวัดนี่
That must be where Malash is hidden.
นั่นคือที่มาลัสต้องทำการซ่อนตัวแน่นอน เอาละฮะซาราทูรู้แล้วฮะว่าตรงนี้คือที่ที่ซาราทูต้องไปนั่นเองนะฮะ เป็นที่ตรงกลางของวิหารครับ มาลัสกำลังทำอะไรฮะตอนนี้ โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นฮะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ
Truthbringer, the Terrans have failed and led these intruders here.
ท่านผู้ท่านผู้อยู่รอด ตอนนี้เทอร์แล นก็ได้
The great work is in jeopardy.
พ่ายแพ้ แล้วผู้บุกรุกได้มาถึงที่นี่พวกเราโดนขัด ขวางอยู่
Abandon your fear, Malash.
ทิ้งความกลัวไปซะมาลัส
Redemption is at hand.
ตอนนี้ยังไงการชำระล้างก็อยู่ในมือของเราแล้ว
Your universe will be free of its suffering.
เออจักรวาล ตอนนี้จะได้ปลดปล่อยจากความเจ็บปวดสักที
Ready your people for
คนของเจ้าเตรียมตัวรบซะ
and await my command.
และ รอคำสั่งของข้า
It will be done.
ตามนั้นเลยครับเจ้านาย โอเคฮะ ไอ้มืดๆนั่นใครล่ะ หรือว่าจะเป็นเอมอน
The Tal'Darim follow Amon to war.
อ๋อทาดารีมฮะ ไอตัวดำๆเมื่อกี้คือเอมอนครับ
We are too late.
There is still hope, Zeratul.
ตอนนี้เรายังมีความอยากนะสลาทู
That device!
ไอ
The Tal'Darim are using it to communicate with Amon.
เครื่องมืออันนั้นน่ะ ทาราดีม อ่ะใช้เอาไว้ติดต่อกับเอมอนไง
Yes, and if we destroy it, we can delay Amon's forces long enough to warn Artanis.
ใช่ และถ้าเราทำลายมันได้เนี่ย เราจะ สามารถทำให้ เอมอนน่ะชะลอการโจมตีได้
I will see it done.
เราต้องไปเตือนอาร์ทาริสแล้ว โอเค จังหวะนี้
The Dark Prelate is nearby.
เอา
Find him!
เราโดนตามล่าแล้วฮะตอนนี้ มาดีกว่าครับว่าใครกันแน่ที่จะโดนตามล่า ผมหรือมันนะ ฮะ
I will erase the demons of the past.
ผมขอเอาให้ มั่นใจกันครับผม มาเลย
I...
มาเลยแน่จริงเข้ามา โอเคเฮือโดนซะโดนซะ
Shozak Maknul.
เป็นไงล่ะฮะ
The Chosen descend upon you.
มาเลย จ้า เฮ้ยโอ้โหโอ้โหขอฟันก่อนครับตอนนี้ โอ้กันก่อนครับ ดีมาก
I
มาเลยจ้ะ เข้มข้นขึ้นทุกทีฮะตอนนี้
In the service of Aiur.
โอ้กัดกัดก่อนฮะ
Our lives for the Master!
I am yours.
มาครับ โอเค
You address me?
โอ้โห มันเห็นผมด้วยนี่หว่า มีวิธีเดียว ฮะ คือต้องกระโดดเข้าไปบวก
I will fulfill my calling.
โอเคฮะ
En
จัดไปครับผม
Aldin.
มาเลย แหลกกันซะให้หมด ต้องคำต้องรอดีเลย์นิดนึงฮะ
My allegiance
ตอนนี้ โอ้โห มาเต็มเลยเว้ย
Honor commands.
ในอีกสาม สอง หนึ่ง
Eradicate them!
ฟันครับ โอเค เรียบร้อย
We must
สบายใจได้โอ้รวมร่างเลยเหรอ โอ้โชคดีนะเนี่ย
My burdens weigh heavily.
แต่ก่อน อันนี้อะไรครับ ผมขอมานิดนึงฮะ
Glory.
โอ้ ไฮบริด ไฮบริด
This should be the last of the Tal'Darim's cannons.
มาฮะแล้วก็จัดการไฮบริดก่อน โอเค โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 ไม่เอา
En Aldin Rashagal.
ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม รอก่อนฮะ ยังมีเวลาครับผม
Sukdash Salak.
เตรียมตัวฮะ ในอีกสาม สอง หนึ่ง
Ire.
นี่เลย สบายแฮครับ มาเลยฮะ เรียบร้อยน่ะสบาย เราจะได้กองกำลังเพิ่มแล้วดีมาก ทางด้านนี้ยังมีอีกอันหนึ่งนะฮะ
You've destroyed another cannon, I see.
มาสิจ๊ะ
Well done.
ที่รัก
Reinforcements are inbound.
ขอกองกำลังเสริมด่วนเลยจ้ะอ่าอยู่ทางนี้ ผมก็งงนะฮะ โอ้โห
Show.
พูดจริงๆว่าผมใช้ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งอะดิ <laughs> อ่าอย่างงี้ฮะผมเอามารวมร่างเลยดีไหมผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันโอเค ตามนั้นครับ
I will be redeemed.
อันนี้ขอเป็น กำลังเสริมที่สอง
We shall stand
ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งโอเคตามนี้
We are one with...
ฮะ
I will erase the demons of the past.
โอ้โหเต็มเลยฮะ จัดเต็มเลยนี่
My allegiance is yours. I
ลงฮะโอเค ฟันครับผมเร็วเข้าโอเค เกือบไปแล้วฮะเกือบไปแล้วรวมร่างเลยดีกว่าแบบนี้ รอนิดนึงฮะ ต้องทำการที่จะ
Honor commands.
เพื่อนๆของเรา มา จัดให้ในเมื่อเป็นแบบนี้ผมว่าแบบนี้เหมาะกว่าครับตัวนี้นี่ชื่อว่าอาคอนนะฮะ
I A great power flows through here.
โจมตีแรงมาก รีบฆ่าก่อนเลย
It is as if the temple is linked directly to the void itself.
มาเลยฮะเร็วเข้า
You are finally cornered, Nerazim.
จัดให้
Tal'Darim, the true God demands their death. Do not fail him!
เร็วเข้าเร็วเข้าบุกเข้าไปอย่าให้แพ้ฮะตอนนี้ ตัวไหนตัวที่โดน อู้ยแตกก่อนไม่เป็นไรครับเรายังได้โอกาสอยู่ฮะตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหฟันให้เลยฮะแบบนี้ เร็วเข้าย่ออ้อ ตัวไหนโดนยิงฮะออกมาก่อนเลยครับ จัด ให้
I will erase the demon.
ยิงสิเออเอ้ยรอก่อนครับ
Face the harbinger of the Dark God's wrath!
นี่เลย แล้วก็โจมตี โอเคฮะต้องไล่ทีละตัวให้แหลกก่อนนะฮะตอนนี้ โอเค หลบก่อนฮะตอนนี้โอ้สลาทูครับจะเจ็บจะตายอยู่แล้วโอ้ไม่
I will erase you.
เกาะขอก่อนโอ้ค่อยยังชั่วฮะ
Burden.
โจมตีนะฮะตอนนี้ เกือบไปนะฮะมัวแต่ควบคุมตัวอื่นอยู่ <laughs> นี่เลย อ่าเรียบร้อยครับผม
It is done.
เราทำได้สำเร็จแล้วทา
The Tal'Darim are severed from Amon's guidance.
ดารีมตอน นี้ ต้อง ไม่รอดจากการจัดการของเรา
Something's happening.
มีบางอย่าง เกิดขึ้น
I'm detecting a powerful fluctuation of void energies.
ตอนนี้ได้รับพลังอย่างมหาศาลออกจากพลังของ The Void ตายฮะเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้งงไปหมดแล้ว
Zeratul,
ซาราทู
the keystone shall usher you unto
คีสโตนน่ะตอนนี้มันอยู่ในที่ที่เจ้ากำลังค้นหายังและคาดหวังอยู่
Can it be?
ทาสดาไปไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย ทาสดาจริงๆนี่มันตายไปแล้วนะถ้าภาคเก่า
Talus,
อะครับ
I have been granted a vision from beyond, the answer to our salvation.
ฮาริสตอนนี้ฉัน ได้ ฉันได้คำตอบมาแล้วจากคำ ทำนายน่ะ โอเคฮะ แหลกฮะ
Your salvation shall come by my hand alone.
การทำลายล้างยังไงก็มาอยู่แล้ว
Let your suffering come to its end.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะ มาถึงที่สุดอย่างแน่นอน เอลมอนครับ มีคำขู่เรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้
Amon is collapsing the temple.
เอมอนพยายามที่จะ ทำลายวัดนี้เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้
I must leave now.
เอาละฮะ งานเข้า
My burdens weigh heavily.
งานเข้าสิ งานเข้า เอ้ย ไปสิครับ อย่าจะอย่ารอช้าดิฮะ
Honor
My warriors and I have made our way inside and are holding back the Tal'Darim.
โอเค ครับ เร็ว เข้าเร็วเข้า
Make your way to us, now!
เร็วเข้า
I am on my way.
มาเร็ว มาเร็ว
Lord, you address me.
เร็วเข้า เร็วเข้า นี่เลยจ้ะ ขอ เกราะขอเกราะหน่อย
I will erase the demons.
ฮะ มีเวลาแค่นิดเดียว โอ้โห ตายครับ ฟันให้เลยอะ เออ เออ โอเค โอ้โห
We must not hesitate.
ให้เวลาหายใจหายใจหายคอกันบ้าง พี่น้องครับ มาอีกแล้วฮะ ขออันนี้ก่อนเลยฮะ
Arun Aladan.
นี่แน่ โอเค ฮู้
En Aldi
อุ้ย
Rasha.
หนักเลยตรงนี้ ต้องรอบาเรียนิดนึงครับผมตรงนี้
I will fulfill my calling.
สามสอง หนึ่ง
This archway has collapsed. I must find another exit quickly.
นี่เลย ฮะ
Why am I skill?
นี่เลยเร็ว โอเค
I will erase the demons.
เรียบร้อย อ้าว ทางนี้ตันครับ ชิปเป่งแล้วฮะ โดนไล่ล่าแล้วตอนนี้
Sukta.
Cease your pointless crusade to prolong the suffering of existence.
โอ้ ย โอ้ ยมาครับ มาสิ
Give in.
มาเรื่อยๆเลยมา
Let me free you.
นี่แน่ นี่ไง โอเค
In the service of Aiur.
อดทนไว้พักพวก
N
อดทนไว้พักพวก
E
อดทนไว้พักพวกจ๋า
I am the voice.
นี่เลยจ้า
Burdens.
ตาย โอเค มา มา ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะฮะ แต่ชักจะไม่โอเคแล้ว ถ้ามีตัวบ้านนี้มา โอเคครับ ตอนนี้โหลดมาหนึ่งตัวครับมาด้านนี้เลย
I will erase the demon.
โอ้ยอย่า เอ้ย โอ้ย คือให้ผมพักผ่อนหน่อยได้ไหม ไหน โอ้โห หน้าจอสั่นอีกต่างหาก ขอหนึ่งตัวแล้วกัน
Glory.
จัดให้ ตัวไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้ แม่เจ้า จะตายแล้ว เอื้อ เอื้อ มาไม่ยอมหยุดไม่หย่อนเลยนะฮะ เอื้อ ตาย โอ้ แม่เจ้า
Sukdash Salak.
อีกนาทีครึ่งครับ จะทันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรีบฟันเร็ว เร็วเข้าโอเคเพื่อนเราซวยแล้วฮะ โอเคยังรอดอยู่ ยังรอดมาได้ยังไง <laughs> อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
Thank the gods this pathway is clear. Talus, I am nearly upon you.
ทางไหนแล้วเนี่ย
I am.
โอ้โห โอ้โหแม่เจ้า โอ้ยตายหมดครับพี่น้องไม่เจ้าไม่เอาไม่ยอม ผมไม่ยอมหรอกฮะ
You
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Earth.
โอ้ย เร็วเข้าสิเอ้าเร็วสิ
Lord,
นี่ไง โอ้โห
I be redeemed.
ทางไหนแล้วฮะทีนี้ต้องมาทางด้านขวาครับ จะตายอยู่แล้วนะตอนนี้เรา
We must not hesitate.
มานี่ไง
Move quickly, Zeratul. I am detecting your signal now.
เร็วเข้าอีกแค่สามสิบวิ
Oblivion. I will erase the deep.
โอ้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  โอ้ยหลบเร็วหลบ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  นี่เลยฮะ นี่ไง ทันไหมเนี่ยทันไหมทันไหมเร็ว เร็วเข้าฮะวิ่งแล้ว ฮะวิ่งแล้วฮะไม่สนสนใจแล้วฮะ
There is no time, Zeratul. Make your escape. I will deal with the Tal'Darim.
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอีกสี่
There must be another way.
เร็วถึงเร็ว
Go. Now. And tell our high...
โอเคอ้าว โอ้โหไม่เป็นไรฮะเกือบถึงแล้วหืมเซ็งเป็ด โอ้ โอ้แม่เจ้า ตรงนี้เหรออ่ามา
I
เรามาเริ่มกันต่อฮะตอนนี้ต้องหนีจ้าละหวันกันก่อนดีกว่า
My warriors and I have made our way inside and are holding back the Tal'Darim.
จัดให้ครับ ผม
Make your way to us, now!
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
I am on my way.
ตอนนี้ต้องหนีแล้วฮะ จัดนี่ก่อนเลยฮะ สร้างก่อนเลยเออมาสิ
Will fulfill
มาสิ
We are one.
รอตายอยู่ฮะ
I
มา รีบเลยครับตอนนี้รีบวิ่งเลยฮะ
honor.
แม่เจ้าเมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลยนะ
En Arudin
อื
Rasha.
ม เร็วเข้าครับผมตอนนี้
Glory.
จัดให้นี่จัดจัดจัดหนักๆจัดหนักๆ
Voice. I will.
โอเค hit and run ไป
You address me?
ตอนนี้ลองดูฮะว่ายังไงบ้างรอเกาะนิดนึง
This archway has collapsed. I must find another exit quickly.
นี่ไง จัดสิ
You require
นี่เลยฮะยิงเข้าไอ้นี่ก่อน คราวนี้ผมไม่ยอมพลาดแน่นอนครับ จัดมารีบไปเร็วๆฮะต้องอ้อมขึ้นมาข้างบน
Cease your pointless crusade to prolong the suffering of existence.
มาเลยฮะหนีเลยฮะไม่ต้องสนใจฮะรอบนี้ โอ้ย
Give in. Let me free
เร็วครับผม
Be
นี่ไง โอเค แล้วมายิงนี่แทนครับ
I will erase
โอ้ถอยมาก่อนเร็ว นี่ไงเออ มา มายังมีโอกาสอยู่
My allegiance
โอเค
was
มาแล้วฮะตอนนี้เริ่มดุดัน เราไม่รอแล้วนะ จะไม่รอแล้วนะ
I will fulfill my
โอเค เราช่วยก่อนช่วยเพื่อนก่อน
I will erase.
นี่ครับผม มา มาแล้วฮะโอเคดีเลยพอดีหนีมาได้แล้ว
You address me?
ทีนี้มาดูฮะว่ายังไงกันต่อชีวิต นี่ไง พอยิงครับ
I
นาทีครึ่งเร็วๆ เข้าไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
I will erase Thank the gods this pathway is clear.
มาเลยมาเลย
Talus, I am nearly upon you.
นี่เลยฮะรีบจัดการเร็ว กันก่อนเออ นี่เลยฮะอู้
Address me?
เจ็บครับเจ็บครับ เจ็บครับผมไม่ไหวแล้วฮะโอ้ย นี่ไงนี่เลย
I will erase the
โอ้ มา ต้องไม่พลาดอีกนี่
Move quickly, Zeratul.
นี่เลยแล้วก็ไม่ไหวแล้วฮะ
I am detecting your signal now.
นี่เลยเอ้ยแล้วยิง นี่ครับ
My burdens.
มามาไม่ต้องรอแล้วฮะตอนนี้บลิงก์มาได้เลยฮะ
En Arudin Russia.
ไปเลยไปเลยเร็วๆ
There is no time, Zeratul.
ไปเลยไปเล
Make your escape.
ย
I will deal with the Tal'Darim.
หนีแล้วฮะกดหนีอย่างเดียว โอ
There must be another way.
้ ไป
Go.
โอ้
Now.
yes
Tell our hierarch what has occurred this day.
ตอนนี้ทาริสบอกว่าให้ซาราทูนี่ไปส่งข่าวแจ้งคนอื่นนะฮะว่าให้หนีไปให้ได้นะฮะ
Talus, our people owe you a debt we can never repay.
ทาริส คนของ เราตอนนี้ติดหนี้ของเจ้าและไม่มีทางที่จะใช้หนี้นี้ได้เลย สำหรับอายา อายานี่คือดาวหลักดาวแม่ของตัวของ protoss นะครับเป็นดาวศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นดาวบ้านเกิดของ protoss นั่นเองฮะ โอเคฮะรู้สึกหน้าแหกไปเล็กน้อยสำหรับการตายไปครึ่งทางแต่ก็สุดท้ายก็เคลียร์มาได้นะฮะ โอ้มาดูกันดีกว่าฮะว่าผมได้อะไรมาบ้างฮะจบด่านนี้ครับแล้วก็ค่ายี่สิบตัวของ Shadow นะฮะด้วยการใช้ skill นั่นเอง โอเคฮะเรียบร้อยครับผม ลองมาดูกันต่อว่าจะอาจมีอะไรเผื่อหลุดจากนี้ไหมนะฮะมา
At last,
สุดท้าย
the prophecy has been fully realized.
คำทำนาย ก็ได้ถูกเปิดเผย
And through a Great sacrifice,
จากการเสียสละที่ยิ่ง ใหญ่
we have been given
พวกเราได้รับโอกาส
hope. A vision from the Xel'Naga that may aid us in averting eternal desolation.
ความหวัง vision ที่ เซลนากาได้มาช่วยเรา และทำให้การสูญสิ้นนี้จบไป
Now, I must return to my people.
ตอนนี้ข้าต้องกลับ ไปหาคนของข้า
They will not understand my actions,
พวกเขาจะไม่เข้าใจการกระทำของข้า
but I will face their judgments.
แต่ ว่า แม้ว่าข้าจะ
Make them understand.
ต้องโดนรับโทษ แต่ต้องทำให้เขาให้เข้าใจ
For only Artanis, young hierarch of the Protoss, can unite our scattered factions as one
มีแค่อาร์ทานิสเท่านั้น ผู้ที่เป็นตำนาน ผู้ที่เป็นผู้สืบทอดโปรทอส ที่จะรวบรวมให้เป็นหนึ่ง
before Amon's wrath engulfs the galaxy.
เพื่อหยุดยั้งความบ้าคลั่งของเอมอนในกาแล็กซีนี้ โอเคฮะ ก็ถือว่าจบไปแล้วนะฮะสำหรับ prologue ไอตัวของ Whisper of Oblivion นะฮะ ในส่วนของสาม สาม chapter แรก ต้องพูดเลยว่าถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ขาดหายไปก่อนที่จะเข้าในส่วนของภาคหลักของภาคที่สามนี้นะฮะ อืม น่าสนใจฮะ ตรงที่ตรงอยู่ที่ว่า ไอ้คำว่า ไอ้คำว่าความหวังที่อยู่กับไอ้อาร์เทนิสเนี่ย มันคืออะไร แล้วก็ทาสดาเนี่ย สุดท้ายแล้วตายแล้วหรือยัง ทำไมถึงมีเสียงกระซิบจากการทำลายวิหารแห่งนั้นนะฮะ ต้องมาติดตามในเนื้อเรื่องหลักนะฮะ ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ทาสดาเนี่ยจะกลับมาหรือไม่ แล้วจะมีผลกับเนื้อเรื่องยังไงนะครับผม อืม น่าสนใจฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะฮะ ส่วนใครมีข้อมูลหรือว่าเนื้อเรื่องที่มากกว่านี้เนี่ย ลองมาพูดคุยกันได้นะ เพราะว่า StarCraft สอง นี่เองก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อเรื่องละเอียดละออ แล้วก็ปลีกย่อยเยอะมาก ซึ่งผมอาจจะตกหล่นหรือว่าเข้าใจผิดไปเลยก็ได้นะฮะ เรามาพูดคุยได้นะฮะ ตรงข้างล่างนี้เลยใน YouTube ในคลิปนี้ หรือแม้กระทั่งใน Facebook ของเราก็มีนะฮะ ใครที่ติดตามชมอยู่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ขอเลยฮะ กด Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดกับซีรีส์ StarCraft สอง อย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านนะฮะ ที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วมาพบกันใหม่แน่นอนฮะ กับผมนายวอนทีนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ yeah.